สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับรายการสอนศิลป์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยแห่งนี้นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ และวันนี้นะคะจะนำเสนอการเขียนดอกบัวในแบบ realistic หรือว่าแนวเหมือนจริงนะคะ แต่ว่าจะนำเอาลายเส้นมาผสานเพื่อให้มีลักษณะเป็นงานจิตรกรรมไทยค่ะ แต่ว่ายังคงดูมีความทันสมัยนะคะ ส่วนวิทยากรในวันนี้ก็คืออาจารย์ยงยุทธบุญวงศ์ค่ะ อาจารย์ยงยุทธสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วจะมีการประยุกต์ยังไงคะ
การเขียนดอกบัวจริงแล้วก็เอาลวดลายความเป็นไทยเข้ามาใช้คือดึงเอาเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะครับเพื่อที่จะให้ดูดอกบัวมีลักษณะที่พิเศษขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ คือดอกบัวก็จะมีความอ่อนหวานอยู่แล้วลายเส้นก็มีความอ่อนช้อย
ครับ ครับ
อาจารย์ยงยุทธใช้เกรียงป้ายเกรสโซสร้างพื้นผิว โดยการแตะและดึงเกรียงขึ้นคล้ายกับการสะบัดมือ เพื่อทำให้พื้นผิวขรุขระจนเกือบทั่วทั้งกรอบผ้าใบ หลังจากเกรสโซแห้งจึงใช้แปรงระบายสีอะคริลิกสีพื้น อย่างสีเหลือง แดง ส้ม และเขียว เกลี่ยให้สีผสานกัน แล้วเพิ่มสีขาวลงไปตรงกลางภาพ จากนั้นร่างภาพดอกบัวด้วยดินสอตามแบบที่ร่างไว้ โดยมีบัวบานเป็นจุดเด่น อาจารย์ยงยุทธใช้พู่กันแบนขนาดเล็ก ลงสีเขียวอมเหลืองรอบตัวดอกและใบด้วยสีเดียวกัน เพื่อคัดรูปทรงให้ชัดเจน และคุมน้ำหนักสีให้มีความสมดุลในภาพ ส่วนใจบัว อาจารย์ยงยุทธระบายด้วยสีเขียวเข้ม ขณะที่กลีบบัวด้านนอกและดอกตูมระบายด้วยสีชมพู จากนั้นเปลี่ยนมาใช้พู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษตัดเส้น และแรงเงาเส้นกลีบบัวด้วยสีชมพูเข้ม และตัดเส้นใบด้วยสีเขียว จากนั้นเพิ่มลายน้ำไหลที่ดัดแปลงมาจากลายกนก เถาวัลย์และเปลวไฟที่ด้านขวา และด้านล่างบัวบานด้วยสีเขียวและขาวแบบจางๆ
จริงๆแล้วในตัวกนกต้องใส่ลวดลายละเอียดเยอะกว่านี้แต่เราไม่ได้ ใส่รายละเอียดในตัวกนกเพราะเพื่อต้องการให้เน้นระยะด้านหลังให้เป็นภาพที่แบบมาเป็นตัวองค์ประกอบร่วมให้ให้ดอกบัวเนี่ยดูเด่นขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีลักษณะตรงนี้มันก็จะเป็นพื้นเรียบๆไม่มีเรื่องราว มันก็ขาดองค์ประกอบตัวนั้นไป
อาจารย์ยงยุทธระบายสีเหลืองที่ดวงจันทร์และเกสรบัว เพื่อเน้นให้งานดูน่าสนใจ และมีคุณค่าตามลักษณะงานจิตรกรรมไทย แล้วระบายสีขาวรอบดวงจันทร์และใต้ดอกบัวบาน โดยค่อยๆเกลี่ยสีให้ผสานกัน เพื่อแทนรัศมีความสว่างของพระพุทธองค์
ใช้สีที่เป็นสีขาวมากั้นกลางเพื่อจะต้องการให้แยกคือความ มืดกับความสว่างอะไรเงี้ยฮะ
อืมก็คือการใช้สีขาวจะเป็นตัวช่วยที่ดี
ใช่ใช่ฮะเป็นตัวช่วยที่จะคัดให้น้ำหนักและก็ให้รูปทรงที่เราต้องการนำเสนอให้แยกออกจากกัน
สำหรับโคลนตม อาจารย์ยงยุทธเติมฟองอากาศวงกลม และเน้นน้ำหนักให้ดูแน่นด้วยสีเขียวหม่นๆ จากนั้นเติมรายละเอียดที่กลีบบัว ด้วยการคัดเส้นแรงเงาเพิ่ม โดยดูจังหวะไม่ให้เส้นมากเกินไป
ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมถ้าเราใส่เยอะเกินไปแล้วมันดูจะหนักเกินไปมันก็ไม่เข้ากับคอนเซปต์ของเราคือความโปร่งความเบาสบายอย่างเงี้ย จึงสำคัญถ้าเราเห็นอะไรที่มันสวยงามแล้วเราดึงมาใส่ในชิ้นงานหมดเลยมันจะทำให้ดูรก คือองค์ประกอบมันสำคัญที่สุดในการสร้างงานศิลปะ ถ้าเราใส่จนเยอะเกินไปมันก็ทำให้งานแล้วดูมันไม่สวยงามทั้งๆที่งานมันสวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อาจารย์ยงยุทธเติมเส้นสีแดงพลิ้วบนดวงจันทร์เพื่อให้เนื้อหาของงานสอดคล้องกันด้วยพู่กันเบอร์ศูนย์พิเศษ ก่อนเปลี่ยนมาใช้พู่กันแบนขนาดเล็ก ระบายสีส้มอ่อนรอบดวงจันทร์เพื่อเน้นรัศมีความสว่าง พองานเขียนเสร็จออกมาพอเดาได้เลยนะคะว่าบัวที่อาจารย์เขียนนี่คือแทนความหมายของบัวสีเหลาใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือในภาพที่เห็นแล้วก็เป็นดอกบัวที่มีลักษณะที่เด่นพิเศษมีความงาม โดดกับผู้ที่มีปัญญาที่หลุดพ้นจากบ่วงกิเลสทั้งหลายครับ
ค่ะซึ่งจากคำสอนของพระพุทธองค์นะคะก็นำมาสู่การสร้างสรรค์งานจิตรกรรมไทยนะคะเป็นไปตามความคิดและการสร้างสรรค์ของศิลปินนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ยงยุทธเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับการวาดดอกบัวแบบเหมือนจริง จะมีความแตกต่างจากการวาดดอกบัวบานตามแบบงานจิตรกรรมไทยค่ะ
ก็ดอกบัวที่จริงๆแล้วจะเป็นรูปแบบในฟอร์มของลักษณะที่เป็นอิสระโดยไม่ ซ้ายขวาไม่เท่ากันนะฮะนี่คือดอกบัวที่ ขึ้นตามธรรมชาติ ลักษณะของกลีบ ก็จะขึ้นมาโดยที่ที่ เป็นลักษณะของฟอร์มที่ดูแล้วอิสระไม่ซ้ายขวาไม่เท่ากัน
การจับพู่กันในองศาที่ต่างกันก็จะได้เส้นที่แตกต่างกันอีกด้วยนะคะ อย่างถ้าจับพู่กันให้เอียงประมาณ สามสิบ องศา จะทำให้ขนพู่กันแตกและได้เส้นที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งจะใช้ในการตัดเส้นรอบนอกของภาพ แต่หากจับพู่กันตรงหรือเกือบ เก้าสิบ องศา จะได้เส้นที่มีขนาดเล็กละเอียดสวยงาม และเหมาะสำหรับใช้ในการแรงเงา หรือทำน้ำหนักให้ภาพค่ะ